สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดอกเตอร์กิติพลกสิภา ประธานสาขาวิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ ชีววิทยาเป็นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนะครับในอดีตเราก็จะศึกษาเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับ ทั้งสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะครับ เช่นจุลินทรีย์ต่างๆ แล้วก็สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืชนะครับ แต่ในปัจจุบัน วิชาทางชีววิทยา ได้แตกสาขาวิชาออกไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชีววิทยาอุตสาหกรรม การผลิตพืช การผลิตสัตว์นะครับ ตลอดจน ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีต่างๆทางชีววิทยานะครับ เช่น เทคโนโลยีของ ดี เอ็น เอ นะครับ ซึ่งเอามาประยุกต์ใช้ในการ รักษาโรคนะครับ บางอย่างนะครับ หรือทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นวิชาทางชีววิทยาจึงน่าสนใจและก็น่าค้นหานะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวหนูกุล นามสกุลศรีลำโกน ชื่อเล่นต่อมแต้มค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาชีววิทยาค่ะ ค่ะ ทำไมถึงเลือกเรียนวิชาชีววิทยานะคะ คือสนใจในด้านสาขาวิชาชีววิทยาและสิ่งมีชีวิต เพื่อที่จะสามารถนำความรู้ไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ แผนการสอนวิชาชีววิทยานะคะ ปีหนึ่งนะคะ จะมีการเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานทั่วไปทั้งหมด และวิชาชีววิทยาพื้นฐานและปฏิบัติการทั่วไปค่ะ ปีสองนะคะ จะมีการเรียนวิชาสัตววิทยา วิชาจุลชีววิทยา วิชาพฤกษศาสตร์ และวิชาพันธุศาสตร์ค่ะ ปีสามนะคะ จะมีการเรียนวิชาชีววิทยาของเห็ด วิชาความหลากหลายทางชีววิทยา และวิชาพฤติกรรมสัตว์ค่ะ ปีสี่นะคะ จะมีการเริ่มออกทำวิจัยภายนอกสถานที่ และการฝึกงานภายนอกสถานที่ค่ะ
เรามีคณาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับในหลากหลายสาขานะครับ ทั้งสาขาวิชาชีววิทยาอุตสาหกรรมนะครับ มี การเพาะเห็ดถั่งเช่านะครับ ซึ่งเป็นเห็ดที่มีราคาแพงนะครับ เรามีบัณฑิตที่จบไปนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของกิจการสามารถตั้งตัวเองได้นะครับ จากการนำความรู้ทางด้านการเพาะเห็ดถั่งเช่านะครับ สามารถสร้างรายได้ที่มีเป็นจำนวนมากนะครับในแต่ละเดือนนะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน สัตววิทยานะครับ โดยเฉพาะสัตววิทยาทางทะเล เช่นม้าน้ำนะครับ หรือว่าสัตว์ทางทะเลอื่นๆนะครับ และในอนาคตเราก็จะมี โรงงานต้นแบบนะครับ ในการผลิต ผลไม้อบแห้งนะครับด้วยระบบ Freeze Dry นะครับ ซึ่งก็จะทำให้นักศึกษาสาขาวิชาชีววิทยาได้มีการฝึกปฏิบัติงานนะครับในการผลิตผลิตภัณฑ์ การอบแห้งของผลไม้นะครับในระบบ Freeze Dry นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรยุทธ เพ็กพินิจครับ ชื่อเล่นเจมส์นะครับ นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาชีววิทยาครับ สำหรับด้านกิจกรรมทางสาขาชีววิทยาของเรานะครับ ก็มีการรับน้องนะครับในเป็นประจำทุกปีนะครับ แล้วก็มีการออกดูงานหรือว่าออกปฏิบัติการแลบนอกสถานที่ เช่นวิชาความหลากหลายทางชีวภาพแล้ววิชานิเวศวิทยานะครับ มีการออกไปทำแลบข้างนอกเพื่อศึกษาสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายมากมายนะครับ ก็สำหรับก่อนเข้ามาเรียนที่สาขานี้นะครับ ตอนแรกก็กังวลนะครับว่าจะเรียนไหวหรือเปล่า จะมีเพื่อนไหม จะเข้าคนอื่นได้ไหม แต่ว่าพอหลังเข้ามาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามาเรียนแล้วรู้สึกเพื่อนมีแบบว่าเอาใจใส่เราคอยดูแลซึ่งกันและกันนะครับ มีความอบอุ่นมากที่ไม่ได้มาอยู่สาขานี้ อาจารย์ก็ให้ความรู้อย่างเต็มที่นะครับ ก็สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับ ที่จะเข้ามาศึกษาที่สาขาชีววิทยาของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ ก็ทางสาขาของเรายินดีต้อนรับนะครับ ที่นี่ก็เราอยู่กันแบบครอบครัวนะครับ เข้ามาก็มีอะไรก็ถามพี่ๆ หรือว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาดูได้ที่คณะวิทยาศาสตร์ของเรานะครับ สาขาเรายินดีต้อนรับครับ
เราเชื่อมั่นว่าลูกศิษย์ของเราเมื่อจบการศึกษาออกไปนะครับ จะเป็นนักชีววิทยาที่มีคุณภาพนะครับ เป็นที่ต้องการของ ตลาดแรงงานนะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ขอบคุณมากครับ